บอกเกี่ยวกับเบี้ยแก้นี้ให้กับเจ้า เพราะว่าเวลาของข้าเนี่ยก็เหลือไม่มากแล้ว แต่จงจำเอาไว้ว่า ผู้ที่ได้เบี้ยแก้ไปเนี่ย ก็ขอให้เป็นคนที่มีจิตใจเมตตา และมีจิตใจที่ดี อย่าได้เกิดความโลภ เจ้าเข้าใจที่ข้าพูดใช่ไหม
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็พบกับผมอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ ในช่องน้า บุญนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังออกเดินทางนะครับ เพราะว่าท่านเทพารักษ์ได้ให้ผมไปหาท่านแล้วนะครับ ท่านจะให้กำไลแดงข้อมือของเราที่ท่านได้ทำขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ผมขอบอกก่อนเลยว่านี่จะเป็นครั้งเดียวนะครับ ที่ท่านจะทำอีกรอบนะครับ แต่ท่านบอกว่าท่านจะไม่ได้ให้กำไลแดงเราอย่างเดียวนะครับ จะมีของเพิ่มด้วยนะครับ ที่จะให้เราเอากลับไปบูชาด้วยนะครับ เราดูดิว่าสิ่งนั้นมันจะคืออะไรนะครับ จริงๆผมก็เดินมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ท่านได้มาบอกผมให้ไปหาท่าน ผมก็รีบมาเลยนะครับ คลิปที่แล้วผมก็ได้ปะทะกับเสือสมิงนะครับ ที่มาในร่างท่านฤาษีของผมนะครับ ทางแต่โชคดีนะครับที่ผมไหวตัวทันนะครับ ไม่ใช่เนี่ยผมไม่น่ารอดนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาไกลมากแล้วนะครับ เดินทางมาได้เช้าแล้วนะครับ เพื่อไปหาท่านฤาษีที่ท่านให้ผมไปหานะครับ วันนี้นะครับ ท่านบอกว่ากำไลแดง ท่านทำให้ผมเสร็จแล้วนะครับ ท่านเลยให้ผมไปรับนะครับ ไปรับเพื่อเอากลับมาบูชานะครับ แล้วก็เพื่อให้ FC ของผมทุกท่านนะครับที่ได้บูชากันนะครับ วันนี้ผมเลยจะไปหาท่านแล้วก็ได้แวะไปกราบไหว้ท่านด้วยนะครับ เพื่อไม่เสียเวลาเราออกเดินทางกันดีกว่านะครับ ก่อนจะออกเดินทางก็ฝากคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ หันกล้องไปด้านล่างให้ทุกคนดูนะครับ ในระหว่างการเดินทางของผมนะครับ ในวันนี้ นี่ครับ ผมก็ได้ หันกล้องมาให้ทุกคนดูนะครับ ระหว่าง เส้นทางในการเดินทางให้ผมในวันนี้นะครับ ของผมในวันนี้นะครับ วันนี้เราจะไปเอา กำไลแดงจากท่านเทพารักษ์นะครับ ที่ท่านได้ทำให้เราอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้ ลูกหลานของท่านได้บูชากันนะครับ ใครที่สนใจอยากบูชาก็ แอดไลน์ผมมาได้เลยติดต่อ มาทาง เบอร์ติดต่อที่ผม ได้พิมพ์ลงไปในช่องผมก็ได้นะครับ โอ้ อากาศวันนี้นี่ แจ่มใสดีมากเลยนะครับ เมื่อเช้านี้ โคตรหนาวเลยนะครับ ผมบอกเลย หนาวมากเลยนะครับ เมื่อเช้านี้ตื่นเช้ามา โคตรหนาวเลยอะ เมื่อเช้ามาผมออกเดินทางมาผมก็ เดินมาด้วยความปลอดภัยนะครับ ผมไม่ได้ เจอสิ่งแปลกๆเลย ได้เจอสิ่งอะไรเลยนะครับ ในเสียงธรรมชาตินะครับ เสียงนกนะครับ ช่วงนี้ก็ใบไม้เริ่มตกลงมาแล้วนะครับ เขาเรียกกันว่าใบไม้ปลิกนะครับ หรือไม่เหลือละเลยอย่างหนึ่งก็คือใบไม้ร่วงนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่ในตรงนี้นะครับ ด้านบนนี้ไม่มีใบไม้เลยนะครับ พอใบไม้ร่วงหมดแล้วนะครับ เราเข้าไปดูกันใกล้ๆดีกว่านะครับ นี่ครับ ข้างบนนู้นนี่ใบไม้ไม่มีเลยนะครับ ใบไม้แห้งหมดเลยนะครับ ก็เลยแค่บางใบนะครับ ที่ยังเอาเขียวๆอยู่นะครับ ถ้าไม่เสียเวลาเราไปกราบไหว้ท่านเทพารักษ์กันดีกว่านะครับ เราเดินทางกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้ก็เราก็ได้เข้าสู่ปีใหม่พร้อมกันแล้วนะครับ ผมก็ขอสวัสดีวันปีใหม่ วันปีใหม่กับทุกคนด้วยนะครับ ปีใหม่นี้ผมก็ขอให้พี่ๆน้องๆ พ่อแม่พี่น้องทุกคน มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้มีเงินทองร่ำรวยร่ำรวยเข้ามา ทรัพย์สินเงินทองเข้ามาในชีวิตนะครับ แล้วคนที่ค้าขายเลยทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรสักอย่างก็ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองนะครับ สิ่งไม่ดีก็ ทิ้งไปในปีเก่าด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ใช้ในปีใหม่ปีนี้นะครับ ตรงนี้เมื่อมีคนจะ เคยมาหาอะไรของป่าด้วยนะครับ ทิ้งพวกขนมพวกอะไรเยอะแยะเลย น่าจะเป็นแถวบ้านแถวนี้นะครับ ถึงจะเป็นป่าโยกไกลแต่ก็ มีคนที่เข้ามาได้แต่ออกยากนะครับผมบอกเลย ถึงเข้ามาได้แต่หาทางออกยากนะครับถ้าไม่ใช่คนที่ เดินป่าแล้วชิมนี่ ผมรับรองเลยว่า หาทางกลับไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นคนที่แบบ เข้าป่าแล้วชิมแล้ว รู้จักเส้นทางแล้ว ก็ สบายๆนะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึง ทางแล้วนะครับ ผมก็ต้องเตรียมพร้อมที่จะไป กลับไว้ทางก่อนนะครับ ผมขอช่องผมด้วยครับคนที่เพิ่งเข้ามาดูช่องผมก็ฝาก คนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ คนที่เพิ่งเข้ามาดูผมใหม่ๆนะครับแล้วก็คนที่ เพิ่งดูผมแล้วแต่ ยังไม่ติดตามผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากคนละหนึ่งน้ำใจนะครับ ตอนนี้ท่านก็ได้อยู่ ข้างหน้าเราเองนะครับเราใกล้จะถึงตัวท่านแล้วนะครับ นี่นะครับตอนนี้ผม ได้เจอท่านแล้วนะครับได้พบกับท่านแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอ ไปหาที่ตั้งกล้องให้ทุกคนได้ เห็นกันนะครับว่าผมได้ พูดคุยกับทางนะครับ นี่นะครับทางผมเจอแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอไปหาที่ตั้งกล้องก่อนนะครับ สวัสดีครับทาง ท่านเทพรักษ์ ทุกคนครับเดี๋ยวผมขอไปกราบไหว้ทางก่อนนะครับ กราบท่านเทพรักษ์ครับ วันนี้ ท่านได้มาในรูปแบบไหนครับ
เราไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะ เจ้าเป็นยังไงบ้างล่ะ
ผมก็สบายดีครับผมก็ เหมือนเดิมครับผมก็เดินป่าเหมือนที่ผมเคยเดินครับ แล้วท่านตอนนี้ท่านเป็นไงบ้างครับ
ข้าก็ ไม่เป็นอะไรหรอกว่าแต่ เราเนี่ยไม่ได้เจอกันตั้งนาน ข้าอยากจะให้เจ้าเนี่ย ฝึกจิตใจให้สงบสัก1 นาที ก่อนที่เราจะมาพูดคุยกันได้ไหม
ได้ครับ
ถ้างั้นเจ้าก็นั่งไปเลย เมื่อครบ1 นาทีเจ้าก็ลืมตาเอา เดี๋ยวข้าจะรอเจ้าอยู่ที่นี่แหละ
ได้ ครบแล้วครับท่าน ผมอยากทราบว่าวันนี้ท่านมาในรูปแบบไหนครับ เพราะคลิปที่แล้วท่านมาในรูปเจ้าป่าเจ้าเขาไม่ใช่หรอครับ
เจ้าอย่าไปสงสัยตัวข้าเลย แค่ใจเจ้าได้เห็นข้าเนี่ย ถือว่าก็เป็นบุญวาสนากันแล้ว
ก็ใช่ครับตามที่ท่านว่าเลยครับ
วันนี้เราเนี่ยได้มาตามนัดใช่ไหม
ใช่ครับท่านได้นัดผมมาหาท่านครับในวันนี้
ละ นี่มันก็ผ่านมานานแล้วที่ ข้าไม่ได้เห็นเจ้า ตามสัญญาที่ข้าได้ให้กับเจ้ายังไงล่ะ กำไลที่ข้านำมาให้เจ้า
นี่คือกำไลแดงใช่ไหมครับท่าน
ก็ใช่แล้ว นี่เจ้าจำไม่ได้หรือ
ผมจำได้ครับ
วันนี้เนี่ยข้าเนี่ยก็ ไม่อยากจะอธิบายอะไรให้กับเจ้าหรอกนะ เพราะว่า ก่อนที่เจ้ามาพบข้า ข้าเคยพูดไปแล้วว่า กำไลแดงนี้เนี่ย มันมีคุณสมบัติยังไง เจ้าก็พอจะรู้จักมันดีแต่ว่าวันนี้เนี่ย
อืมพอ
ข้าไม่ได้นำมาแค่กำไลแดง ข้ายังมีเบี้ยแก้จนให้กับเจ้าอีกด้วย เจ้าได้เห็นหรือยัง ตรงหน้าของข้านี่แหละ
เออ ผมไม่เคยเห็นกับตานะครับแต่ว่าผมเคยเห็นผ่านมือของลุงสิงห์มาครับ
เจ้าดูนี่สิ มันเหมือนกันหรือไม่
เหมือนกันมากเลยครับเหมือนแป๊ะเลยครับ
เอาละ วันนี้เนี่ย ข้าได้นำ กำไลวงแดงเนี่ยมาให้กับเจ้า ทั้ง5 ชิ้น ตามที่ข้าได้ให้สัญญากับเจ้าเอาไว้ เจ้าจงรับไปสิ เพราะว่าวันนี้เนี่ย ข้าก็มีเวลาไม่ค่อยมาก เพราะข้าจะต้องอธิบาย เกี่ยวกับเบี้ยแก้ เมื่อข้าอธิบายเบี้ยแก้ให้กับเจ้าเสร็จแล้ว ข้าก็จะให้เจ้าเนี่ยเดินทางกลับไปเลย เพราะว่า ข้ามี บางสิ่งบางอย่างที่จะต้องดูแลอีก
เออทางเดียวกันนะครับ ผมสงสัยว่านี่มันมีสองขนาดนะครับ
ใช่แล้ว มันมีขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ข้าทำขนาดใหญ่มาให้กับเจ้า3 วง อีก2 ชิ้น มันเป็นขนาดเล็ก เจ้าดูเอากับตาเจ้าเลย
แล้วคุณสมบัตินี้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ตามที่ข้าเคยบอกกับเจ้าเลย ใครถามเจ้าว่ามันดียังไง ก็บอกที่ข้าเคยบอกกับเจ้าเอาไว้ก็พอ
โอเค
เดี๋ยวอีกไม่นาน ข้าก็จะต้องไปแล้วแหละ ถึงเวลาที่ข้าเนี่ย จะต้องบอกเกี่ยวกับเบี้ยแก้นี้ให้กับเจ้า เพราะว่าเวลาของข้าเนี่ยก็เหลือไม่มากแล้ว แต่จงจำเอาไว้ว่า ผู้ที่ได้เบี้ยแก้ไปเนี่ย ก็ขอให้เป็นคนที่มีจิตใจเมตตา และมีจิตใจที่ดี อย่าได้เกิดความโลภ เจ้าเข้าใจที่ข้าพูดใช่ไหม
ผมเข้าใจทุกอย่างครับท่าน
เบี้ยแก้จนนี้เนี่ย ก็จะมีไม่ค่อยใหญ่ คุณสมบัติของมัน เดี๋ยวข้าจะเล่าดังต่อไปนี้ คุณสมบัติข้อที่1ช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้าย และคุณไสยมนต์ดำ ส่วนคุณสมบัติข้อที่2ช่วยป้องกันภัยอันตราย และสิ่งที่มองไม่เห็น คุณสมบัติข้อที่3ก็จะเป็นเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง หรือทรัพย์ที่เรียกว่าโภคทรัพย์ของเจ้า จากผู้ที่ไม่มีอะไร ก็พลิกชีวิตให้กลับมาเจริญรุ่งเรือง แต่อาจจะต้องใช้เวลา ข้าขอย้ำไว้ว่า ถ้าการที่จะได้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองขึ้นมา เจ้าจะต้องทำ2ข้อดังต่อไปนี้ ข้อที่1ให้ทานโดยไม่หวังผล การให้ทานกับผู้อื่น เหมือนกับว่าเราเนี่ยได้แบ่งปัน ความดีงาม และความดีที่เราได้ทำไป จะส่งผลกับตัวเราเอง ข้อที่2ฝึกจิตให้นิ่ง ฝึกทำสมาธิ ทำให้จิตใจสงบ และไม่เกิดอกุศลในจิตใจ เจ้าทำเพียงแค่2ข้อนี้ ชีวิตของเจ้าจะเจริญรุ่งเรืองภายในไม่ช้า เจ้าจงจำคำของข้าเอาไว้
แล้วผมอยากทราบว่า เบี้ยแก้จนนี่มีข้อห้ามอะไรบ้างครับ
ข้อห้ามข้อที่หนึ่ง ห้ามผิดลูกผิดเมีย ข้อห้ามข้อที่สอง ห้ามดื่ม หรือเสพ สิ่งมึนเมาหรือสารเสพติด ข้อที่สาม ห้ามฆ่าสัตว์และตัดชีวิตผู้อื่น จะเป็นคนหรือสัตว์ เจ้าก็ห้ามทำเด็ดขาด ส่วนข้อที่สาม ห้ามผิด ลูกผิดเมีย หรือภรรยาลูกเมียของผู้อื่น เพราะว่า มันจะเป็นกรรมหนัก ส่วนข้อสุดท้าย อย่าพูดเท็จ พูดอะไรที่ไม่ให้คนอื่น เดือดร้อน จงพูดแต่ความจริง เจ้าจงจำข้าไว้ เพียงแค่ห้าข้อนี้ เป็นข้อห้ามของเบี้ยแก้ของข้า ขอให้เจ้าเนี่ย จงจำเอาไว้ และเป็นผู้มีสติ วันนี้เนี่ย ข้าก็มีเพียงเท่านี้แหละ ขอให้เจ้าเนี่ย จำคำของข้าเอาไว้ ตราบใดที่เจ้าเดือดร้อน ก็นึกถึง สิ่งที่ข้าได้ตักเตือนเจ้าเอาไว้ และจะนำพาให้ชีวิตของเจ้าเนี่ย โชคดีเอง
ผมเข้าใจแล้วครับท่าน
เอาล่ะเจ้าจงหลับไปเถอะ เดี๋ยวข้าก็จะต้องรีบไป แต่ข้าขอบอกไว้ว่า เวลาของเจ้าเนี่ยเหลืออีกไม่มาก ให้รีบเดินทางออกไปป่าที่นี่ ให้เร็วที่สุด
ได้ครับท่าน งั้นผมขอนับใจท่านมากนะครับ ที่ให้สิ่งดีๆจากผมครับ
ทำตามสิ่งที่ข้าบอก ได้
งั้นผมขอ
เพียงเท่านี้ก็พอแล้ว
งั้นวันนี้ก็ ผมขอกราบลากลับก่อนนะครับท่าน
เดินทางละ ขอให้เจ้ารีบเดินทางออกให้เร็วที่สุด เดี๋ยวจะมีคนตามเจ้าไป อย่าได้หันมามองเด็ดขาด
ได้ครับท่าน ตอนนี้ท่านก็ได้ กลับแล้วนะครับ และผมก็ต้อง รีบออกจากแถวนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่ อันตรายจะเข้ามาถึงตัวผมนะครับ ทางได้บอกไว้ นี่คือเบี้ยแก้กับกำไรนะครับ เราได้ของมาจากทางแล้วนะครับ ใครที่ สนใจอยากบูชาเบี้ยแก้หรือกำไรก็ สามารถติดต่อผมมาได้นะครับ นี่นะครับคือเบี้ยแก้นะครับ นี่ครับนี่คือเบี้ยแก้นะครับ ที่ท่านเทพรักษ์ให้ผมมานะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ได้ยินเสียงอะไรอยู่มาจากด้านล่างนู้นนะครับ นี่ครับเสียงอะไรแปลกๆด้วยนะครับ หรือใครที่สนใจอยากบูชาเลย ให้เป็นของขวัญวันปีใหม่ให้กับคนในครอบครัวก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะ ที่ติดต่อให้ผมในคลิปเลยนะครับ ติดต่อผมมาทางเบอร์ผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผม พิมพ์ไว้เลยแปะไว้ในคลิปเลยนะครับ